กับสวัสดีพี่น้องตั้งหลายตึงหญิงตึงใจ ใหญ่น้อย มีดลักซอเก่าเดิมจ้างซอจ้างจ้อยที่หันผมแต่น้อยหกปีความหลังมาล่างจะลืมผมเหียแล้วกาครับซอตึงบ้านตึงวัดให้ทุกท่านได้รับฟัง มานั่นเนืองผมชื่อคำเมืองเมืองปายตะกอน เฮียนจ้อยเฮียนซอมาอายุแปดปีแฟนซอก็มีโหมจ้างซอละอ่อนไปซอตี้ไหนคนไหลไปคอนแฟนแฟนตัวซองติดตามกูตี นำมากูท่องผมแต่เต้ที่แฟนซอถามหาชื่อว่าจันสองลาบหันหน้าสักเตือ
สวัสดีเจ้าบ่าวเท่าคำเมืองบะปะกันหลายเดือนหลายปีหลายแล ข้าเจ้าจันทร์ส่องหล้าหรือว่าน้องแต้มมาเดียวเป็นดอกแรกแย้มจำกันได้ก่อหาคือทอดแต่ก่อนไปซอหันซอนี่หลายเดือนหลายปีแล้วบ่ได้มานาปิกมาแสนกึดเติงหาเสียงซอเสียงปี คือทอดแต่ก่อนขี้มูกยังเต็มดังกำลังใจผู้ฟังบ้านหันบ้านนี้แต่ก่อนทรงผมยังบานยาวแบบนี้วาสนามีเป็นสาวจีแล้วเนอ กำยำแต่ก่อนหน้าตามันบะปอไข่งามรูปร่างผิวพรรณหัวปุสุนบุญ
บาดใจจุบาได้ดังแมบบามีตั้งแต่เป็นสาวจีงามดีอ้อมล้อม ตากี้มาหันจำมาได้เลยน้องแก้มขาวอ่องตองน้องไปอยู่ที่ไหนมาหันบาเดียวสวดทรงองค์อวบเดี๋ยวว่าหนีไปบวชเป็นชีอยู่ตั้งใด นายน้องนายบ่าเฟดบ่าลายหาไอ้สักเตื้อ แต่ก่อนน้องแต้มห้องดำขาลึงตึงก้อนว่าโขดปากปืนเป็นดีจังดีเบื่อก้อนโขดคืนมาไอ้หันหน้าไหลเตื้อไอ้จนปอเบื่อค้านไปจุไปสุย แต่นามาหันวันนี้แปลกหน้าแปลกตาเหมือนลูกเทวดาลงมาหลอนหลอก
ตัวก็ซ้ำให้เมื่อน้อยเหมือนแมงการ์ตูนหน้าเหมือนเด็กสมบูรณ์ติดขวดสี
เหมือนว่า
เหมือนขนาดเจ้า นักใจกันเอาเบาใจกันติวมาแปลงหน้านิ้วแต่นิ้วเหมือนอาเจกอาตีตีนปุ้มมือปุ้มมาคิดว่าจะใหญ่มันซ้ำอยู่ไกลเมืองปลายดงดีนี่เป็นอาจินเข้าป่าบะกินกินแต่ข้าวมันไก่
โอ้ไอ้มักเหรอ
แม่นว่าเจ้า คือทอดไปซอที่หอประชุมไปปะใส่แมงการ์ตูนกลัวบอดกลัวใบเปิดเป็นมิกกี้เมาเตียวมาหาไอ้มันปอไข่ให้ล่นลบหลังแจ้งปี ตำนานนอนเมื่อคืนชอบเล่านิทานจนปอคันฟังเรื่องหมาขี้โลก
ตัวกระเต็มที่บะกินเข้ากินปลาเวลาโขดขึ้นมาตีนเขียนยาเหี่ยฟืน
ไปอู้ไข่ฟังนะเจ้า
เปิ้นไปจุไปสุยไผ่หันกระใจคืนก่อนว่าตัวได้วืนตึงบ่ฟังกำไผ่ขี้หูกะนาขี้ตาก็ปอป้อบ่เป็นดีพ่อหูมีก้าขี้ไข่ ลืมแล้วกาบะล้างหน้าล้างตาขี้เขี้ยวปอเต็มปาก
มาใจละกะเจ้า
แต่ว่าหน้าบุญล่างเป็นศีลลาปินก่อนคนใดได้ยินกับว่าม่วนขนาดต่อมันมีดีหากินกับกำปากแม่เก้าเจ้าภาพไปตั้งใดเปิ้นก็ชอบ หนอนายซ้ำเป็นลูกกำพร้าจากบ้านมาไก่คนใดก็หันใจเมื่อสมัยที่ตัวห้ำ
น้องแต้มสำนึกบอกเคยลืมกุณไผ่ตี้เป็นกำลังใจปันใบบาทใบแบ เป็นลูกกำพร้ามาใจเรื่องเสแสงวันนี้มาหาแฟนมาเปิดอกเปิดใจต้องขอขอบคุณที่ช่วยลุนช่วยยูกับท่านผู้รู้อยู่บ้านใดก็ได้ มา ปิกมาขอกราบศรัทธาที่เคยฟังเคยพอ ลำปูนลำปางเจียงใหม่เจียงไฮ้อยู่บ้านใดเมืองใดข้าเจ้าปิกมาแล้วนอขอกำลังใจจากแม่จากพ่อไผได้ยินได้พอน้องแต่มาแล้วเนอ คนเดิมบะเดียวเฮียนหนังสือเพิ่มพูนสร้างเสริมจำเป็นในเดินตั้งสร้างอนาคตตัวเก่า
ผมมาเคยลืมใบสาวใบแดงที่พี่น้องแฟนแฟนมอบให้ผมไว้
แม่นแล้วเจ้า
สตางค์ที่ฮือผมมาโจกบาใจแต่ผมเอาไว้เล่าเรียนศึกษาบาเดียวผมซ้ำเป็นบ่าวจิตลีดคือเติงหาญาติมิตรเลยจวนกันปีกมา มาเตอมาขอแรงศรัทธาช่วยลุ้นเหมือนเก่านอกจากผมไปเล่าเรียนศึกษาผมไปเนี่ยนาเลี้ยงควายปลูกข้าวช่วยพ่อแม่บิดาเริ่มแก่เริ่มเฒ่าผมก็เลยเอาสองอย่างสามอย่าง กับงานผมเป็นลูกคนตุกช่วยพ่อแม่เนี่ยการแต่บ่ลืมสืบสานเสียงซอเสียงปี
ข้าเจ้าน้องแต้มเหมือนนกน้อยพเนจรเปลี่ยนที่กินที่นอนจนปอนใหญ่เปียงนี้ ผมลิขิตขีดมาอย่างอีเฮือไปหันกูตียามมาหูจักไผ่ฟ้ามีแต่หน้าพาเปิ้นเปิดลับยามเมื่อแฟนซอฮักจะขอขับซอต่อไป ไปขอเอ็นดูช่วยกำช่วยจูน้องแต้มเหมือนเก่า เอ็นดูพ่องตักกำปากกำจ่าบางพ่องยังถามหาจันสองลาข้าเจ้าบ่เคยลืมถิ่นเกิดฮือกำเนิดแหล่งเล่าปิกมาบ้านเก่าเสริมงามบ้านเกิด ยินดีจะขอรับใจไปตามบุญวิธีบาเดียวเป็นสาวจีจำกันได้อยู่กอ
น้องแต้มตาก่อนมีกาขี้มูกขี้ตาบะเดียวตัวปีกมาเหมือนนางพญาใส่สว่าง
แต่กะเจ้า
ครับ เริ่มมีแอวมีอกอย่างมาหน้าดูเจนล้ำแก้มตัวกระจ้ำห่ออย่างนุ่ยบักเวนกำลังแตกสาวหมอกสิบสี่สิบห้าไอ้มาแยงห่อหน้าล่างว่าตัวกำเวน มาคืนเข่งเปิงเปิ้นว่ากำเวนจังสะเด็นเข้าใส่
แม่นแล้วเจ้า
บ่เหลือจากกันไปถึงสามปีข้าวข้าวบ่มีวันนี้ยังมาไกลก่อนต่อเป็นเตียนสองอ้ายจะเป็นดอกไม้ก่อนว่าไผไข่ใดก็ติดต่อมาเนอ
เจ้า
กูงานข้ามเมืองเมืองปายกับน้องแต้มลำปางยินดีบริการก่อนมีงานเอิ้นมาเนอ
ขอบคุณล่วงหน้าในความเมตตาของกูคนมาฮือเหมือนว่าวปิวลมเคว้งคว้าง สายเลือดศิลปินเคยได้ยินกูบ้านลูกจะปิกมาสร้างตำนานบาสูนเจนได้แฟนซออย่างนิยมชมชอบลูกจะปิกไว้ปอกมาเป็นขวัญใจผู้ลูก ไป ขออุ้มชูขอให้ท่านเอ็นดูน้องแต้มเจ้าเก่า สิบปากเล่ายังมาเต้าตาหันมาปิกฟื้นความหลังล้านนาแม่เป่ามาเดียวน้องแต้มไว้ปิกคืนตีเก่าขอพี่น้องหมู่เฮาในเอาใจช่วย นาเนาบาเดียวน้องแต้มแต่แย้มเนื้อสาวลองฟังกันเตอะเฮาจะเหมือนเก่าพ่องก็ เลย นะ